สวัสดีครับเจมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ ของขายที่ เอาเป็นว่าของมันต้องมีนะสำหรับอันนี้ก็คือเป็นตัว skin ปืนนะครับ แล้วก็มีของอื่นๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารอบนี้มาค่อนข้างถูกมากๆนะครับ จากราคาที่เห็นมาไม่รู้จะมีขึ้นราคาหรือเปล่านะก็ไปรอดูในเกมว่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ กิจกรรมนี้จะมาแบบตู้สุ่ม8ทีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมถึงวันที่ 6 กันยายนนะครับ ก็ประมาณ อาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์อะไรช่วงนั้นนะครับ ของนี้จะเป็นของตัว ถ้าน้องนึกออกก็คือตอนที่เรามีการ collab กับคริสเตียโนโรนัลโดนะสุดยอดนักบอล นะของโลก แล้วก็จะมีตัวละครมีชุดมี อะไรหลายๆอย่างของโครโนออกมาตอนนั้นนะครับ ซึ่งธีมเขาจะเป็นเขาเรียกว่า Cyber Bounty Hunter ก็คือนักล่าค่าหัวไซเบอร์นั่นเองนะ ก็รอบนี้นะอย่างที่บอกไปว่ามาในตู้สุ่ม8ทีของถาวรนี่มีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันเลยนะครับ ไปดูกันดีกว่าชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกนี่จะเป็นรถบิ๊กฟุต ก็เป็นตัวที่พี่ใช้อยู่นี้แหละนะครับตัวนี้ Cyber Bounty Hunter นะก็จะมีโลโก้เขียนว่าโครโน ไฟสีม่วงน้ำเงินม่วงฟ้านะครับธีมตอนนั้นจะเป็นสีม่วงๆกับฟ้าๆโคตรเท่ อันนี้ก็อยู่ในตู้8ทีนะครับ อันที่2นะครับที่อยู่ในตู้ก็คือตัว skin อาวุธ ไม้ เบสบอล นี้จำได้เป็นธรรมดาธรรมดามีแค่เอฟเฟกต์เฉยๆ ก็เป็นไม้เบสบอลระดับสีฟ้าหรือไม่มีเอฟเฟกต์วะ สีเดียวกันอะม่วงๆอ๋อไม่มีเอฟเฟกต์นี่ม่วงๆ เขียนคำว่าโครโนนะครับโครโน ก็คือชื่อของตัวละครนั่นเอง ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีคนใช้เยอะแยะอยู่นะตอนนี้เพราะก็ buff ขึ้นมาด้วยนะครับใน patch ไม่แน่ใจจะไม่ได้ว่าล่าสุดหรือก่อนล่าสุดนะครับ ก็ล่าสุดมีการ buff โคโนขึ้นมานะลด cooldown มั้งแล้วก็ ทำให้โคโนอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ก็มีคน เอากลับมาใช้ค่อนข้างเยอะช่วงนี้ นะครับ อันที่3นะครับ อันนี้เป็นตัว Ice Wall Chrono อันนี้ก็จะเป็นระดับสีฟ้าก็คือไม่มีเอฟเฟกต์นะเป็นสัญลักษณ์ของแคมเปญหรือว่ากิจกรรมตอนนั้นที่เหมือนตัว C จะใหญ่เริ่มเทิม C แบบ โลกอนาคตอะไรเงี้ย เยอะด้วยไอ้วะเนี่ยตัวนี้นะครับ นี่ ไอ้วะโครโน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  นะ อันต่อมานะครับอันต่อมาอันนี้เป็นชุด ซึ่งเป็นชุดที่พี่ว่าโคตรเท่นะครับตั้งแต่ ช่วงแรกที่ออกมานะชุดระดับสี อะไรวะ Purple Plus นะครับนี้ย้อนไปไกลหน่อย Purple Plus แบบเก่าๆนะ ตัวนี้ แพ็คนักล่าค่าหัว ที่บอกว่าเท่ตั้งแต่ตอนที่ออกมารอบแรกเพราะอะไรไหมเพราะว่าสมัยนู้นน่ะ เขาเรียกว่าน้องดูพวกแบบ texture ของชุด Free Fire มันจะยังไม่ค่อยละเอียดเห็นปะ ตัวแบบพวกทรงผมพวกอะไรของ Free Fire ก็จะยังไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่ามีความละเอียดสูงถ้าเทียบกับชุดใหม่ๆนะชุดใหม่ๆความละเอียดก็จะสูงกว่าค่อนข้างเยอะถ้าน้องไปเทียบดูนะครับซึ่งตัวนี้ตอนนั้นออกมาเนี่ยโอ้ชุดเนี่ยโคตรเท่ถึงสีสันจะแสบตาไปหน่อยก็เหอะแต่ว่าทรงผมกับกางเกงก็รองเท้าเท่มากเพราะว่าสมัยนู้นน่ะรองเท้าแบบรองเท้าหนังเงี้ยเท่ๆก็ยังไม่มีอันนี้ก็เป็นตัวแรกๆเลยนะครับที่เป็นรองเท้าหนังมา ตัวแว่นตาก็เท่ สุดเฟี้ยว ป่ะ กางเกงก็เท่เป็นกางเกงสลักแล้วก็มีแบบ ใส่หนังคาดไว้ แถบหนังคาดไว้ เอาไปใส่ได้กับหลายชุดมากตอนนั้นนะครับ เสื้อก็เท่แต่ว่าเสื้ออาจจะใส่ยากไปนิดนึงนะสำหรับตัวโครโน ข้างในมีรอยสักด้วย ก็มีเอฟเฟกต์นะ โครโน ที่มาตอนนู้นนะครับถ้าเกิดใครเล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นก็จะเห็นว่ามีแบบพี่เนี่ยไปถ่ายเองนะครับสำหรับชุดนี้โคตรหล่อเท่สมัยนั้นตอนนี้ขายขำแล้วก็มีตัว ภาพยนตร์ CG ด้วยนะครับที่เป็นแบบ เหมือนแบบเป็น fighting สู้กันแบบโหอลังการมากตอนนั้นนะครับ ไปดูกันได้ตอนนี้ก็ยังมีให้ดูอยู่ลองไปดูใน YouTube Garena Free Fire ดู นะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ชอบมากคือทรงผมนะสมัยนู้นนะทรงผมเท่ๆผู้ชายน้อยบอกเลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งทรงที่เท่มากนะเพราะมีการแบบจับช่อมาแบบ ทรงแบบอนิเมะเลยนะหนุ่มอนิเมะเลย เอาตรงๆเพื่อเท่กว่าหัวขาวปกตินะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนเขาชอบใส่หัวขาวปกติกันของพี่จะชอบทรงที่มัน ตัวอนิเมะอนิเมะหน่อยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงที่ ชื่นชอบอยู่ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ในตู้นี้เช่นเดียวกันนะครับตู้สุ่ม 8 ทีรอบนี้ อันสุดท้าย ของดี ของมันต้องมี สำหรับตัว AUG นะครับ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ แต่พี่อะ เปลี่ยนรูปทรงมันให้เป็นรูปทรงนี้ รูปทรงนี้เพราะอยากได้แบบสีม่วงแบบเอฟเฟกต์เท่ๆ นะ Hunter ทรง นะจินบูอย่างเงี้ย Solo Leveling เอฟเฟกต์อันนี้รู้สึกมันเท่กว่านะตอนนี้ก็มีระบบการปรับเปลี่ยน stat กับ skin นะครับให้ต่างกันได้ก็เลยเลือก skin นี้แต่ว่าจริงๆอะใช้ stat ของตัวนี้อยู่นะครับก็คือตัวโคโน่นั่นแหละนี่ตัวนี้ นี่เอฟเฟกต์ตัวนี้มันจะแบบดูเวอร์ๆนิดนึงนะครับ เพราะมันมาจากแบบยุคอนาคตโลกอนาคตนั่นเองแต่ว่าตัว stat ก็คือบอกเลยว่า อันดับหนึ่งนะครับ ชนะพวกปืนเนี้ย เขาเรียกว่าปืนตู้อะไรอะจำไม่ได้ละ เมื่อก่อนเขาเรียกตู้อะไรวะ ตู้อีโวเมื่อก่อนเรียกตู้อีโว ชนะ stat พวกตู้อีโวอะพี่ว่าตรงๆนะ ถ้าอยากให้ยิงต่อนัดแรงก็ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากยิงคนปกติไม่ใส่เกราะแรงก็ตัวนี้อันนี้ใส่ยิงคนใส่เกราะแรง แต่ ถ้าอยากลากหัวง่ายๆอยากได้อัตราการยิงเยอะก็ตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนตัวพี่ว่าตัวนี้เป็น อันดับหนึ่งในใจเพราะว่าบวกอัตราการยิงถึง2แล้วก็บวกแม่นยำ1ลดระยะนะ ต้องบอกว่าปืน AUG เนี่ยเป็นปืน หลักนะช่วง patch หลังๆนี้เลยแล้วกันเพราะว่าหลังจากที่มีการให้อัปเกรดได้โดยที่ไม่ต้องใช้ชิปนะครับก็คือยิงทำ damage แล้วกดอัพได้เนี่ย ก็เลยใช้มาตลอดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ เล่นง่าย แล้วก็โหดมากๆด้วยนะเพราะฉะนั้นปืน skin ปืนนี้ควรจะมีนะครับควรจะมีถ้าเกิดเรายังไม่มี skin ปืนที่พอใจสำหรับ AUG ของเราแนะนำเลยตัวนี้นะ ราคาหมดตู้ 1,500 เอ้ย ได้ทั้งชุดได้ทุกอย่างเมื่อกี้นะได้ skin ปืนถาวรด้วยในราคา 1,500 อันนี้คือเหมาตู้ถ้าเกิดใครไม่เหมาตู้ก็ได้ถูกกว่านี้อีก 1,500 พี่ว่าไงนะสำหรับ ไอ้ 1,500 น้องว่าไงสำหรับพี่คือโคตรคุ้มนะครับราคาเริ่มต้นที่7เพชรนะครับ19เพชร49 99 199 299 399แล้วก็499นะหมดตู้คือ 1,570 เพชรเท่านั้น ได้ skin ปืนที่ stat top สุดของ AUG ซึ่งเป็นปืน top ของ patch นี้ แล้วก็ยังได้ชุดอีกด้วย คุ้มจะตาย นะไม่ได้มาบ่อยๆนะครับก็ไปจัดกันได้สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ตาม YouTube Facebook IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า